ว่าทางพี่เต้ออกมาให้ความเห็นกรณีที่คุณพิธาโอนหุ้นสื่อ ของ ITV อะค่ะว่าจริงๆไม่น่าจะรีบโอนอยากรู้ว่าเพราะอะไร เรามองยังไงทำไมถึง บอกว่ารีบโอน
คือการรีบโอนเนี่ยก็น่าจะเป็นเหตุผลในกรณีมันมีอยู่สองมุมด้วยกันนะฮะ คือมุมที่หนึ่งคือ ศาลปกครองจะมีคำพิพากษารู้สึกว่า รู้สึกว่าศาลถึงที่สุดนะจะพิพากษาว่า ITV เนี่ย น่าจะชนะน่าจะชนะแล้วก็กลับกลับมาทำสื่ออีกรอบนึงแบบทำสื่อแบบเต็มเต็มเต็มที่อ่ะเต็มที่แบบมีใบอนุญาตแบบเป็นเจ้าของช่องอ่ะ เขาเรียกสมัยก่อน
อืม
ITV ก็มีสัมปทานถูกป่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้น ITV ก็ถูกยึดใบสัมปทานไป เพราะว่าเดิมทีเนี่ยบริษัท ITV จำกัดมหาชนเนี่ย เมื่อก่อนไม่ได้เป็นมหาชนใช่ป่ะก่อนจะทำสื่อได้จะต้อง มีหนังสือไปที่หอสมุดแห่งชาติ เพื่อจดทะเบียนของกรมอะไรนะ กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมอ่ะเพื่อจดแจ้งสื่อสิ่งพิมพ์ถูกป่ะทุกรูปแบบ เวลาใครจะทำหนังสือทำสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยจะต้องไปจดทะเบียนที่นั่นถูกป่ะ
อืม ค่ะ
หลังจากจดเสร็จปุ๊บมาทำธุรกิจสื่อใช่ป่ะก็จะต้องมีช่องทีวีเขาเรียกว่าสัมปทานถูกป่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเอ่อ ITV ถูกยึดช่องสัมปทานไปถูกป่ะโดยสำนักนายก รู้สึกว่าตอนนี้เป็นไทย พี บี เอส หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะไม่แน่ใจนะ อ่าไม่แน่ใจไปเป็นสื่อของรัฐไปน่าจะเป็นไทย พีบี
ค่ะ
เอส นะฮะเพราะว่า อ่าผมจำได้ว่าตอนที่หลังที่ยึดใบอนุญาตไปเนี่ย อ่า accessory หลายๆอย่างด้วยกันเนี่ย ไทย พี บี เอส เป็นคนไปจัดการแทนแล้วตอนนั้นปู่ผมเป็นประธานไทย พี บี เอส
ค่ะ
อ่าปู่ผมเป็นประธานไทย พี บี เอส อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อผมก็คิดว่า คำพิพากษาก็คงเป็นไปตามเขาเรียกถึงที่สุดนะถึงที่สุดก็คง อ่า ITV ก็คงกลับมาดำเนินกิจการได้แบบเต็มรูปแบบนะครับ คุณพิธาเองก็กลัวว่า คงมีฝ่ายกฎหมายเป็นคนแนะนำว่า น่าจะถ่ายโอนหุ้นไปให้บุคคลอื่นก่อนนะครับ อ่าซึ่งก็อาจจะรอดได้ ในกรณีที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือณวันณวันที่ถือครองอยู่อ่ะณวันที่สมัครถูกป่ะเอาสมัครปีหกหกก่อนแล้วกัน
ค่ะ
สมัครปีหกสองเนี่ยเขายังถือยังถือครองหุ้นไทยไอทีวีอยู่ปีหกหกยังถือครองไอไอทีวีอยู่วันสมัครถูกไหม เราเพิ่งขายไปไม่กี่วันนี้ถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าเขาเข้าใจว่า ITV เนี่ย ไม่ได้เป็นสื่อแล้วไม่ได้ทำสื่อเขาน่าจะไม่ผิด แต่ถ้ามีคำวินิจฉัยถึงที่สุดแล้วเนี่ย ITV กลับมาดำเนินการได้แบบเต็มรูปแบบอ่ะ เขาก็เขาก็อาจจะมีความผิดณวันที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีเขาจึงชิงในการที่จะโอนหุ้นออกไปก่อนนะครับ
อืม
แต่ประเด็นมันไม่ใช่อยู่ตรงจุดนี้ครับ ประเด็นตรงที่ว่าศาลเนี่ย เขาเคยมีคำวินิจฉัยอยู่นะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นอย่างวีลัคมีเดียเนี่ยก็เลิกกิจการไปถูกปะ แต่แต่ไม่ได้ประกาศราชกิจจานุเบกษาว่าเลิกกิจการไปถ้ายังไม่ได้ประกาศเนี่ย แล้วยังส่งงบดุลอยู่เนี่ยก็ถือว่ายังดำเนินการได้ยังดำเนินการได้ แล้วก็มีการจดทะเบียนไปที่หอสมุดแห่งชาติ ที่กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องสื่อสิ่งพิมพ์ถูกป่ะวีลัคมีเดียจำได้ไหมฮะ
ค่ะ
แม้แม้เราจะไม่ได้ประกอบการแต่เราไปจดทะเบียนแล้วเราไม่ได้ยกเลิกหนังสือจดทะเบียนนั้น แล้วในบริษัทวีลัคมีเดียเนี่ยก็จดวัตถุประสงค์เพิ่มเติมที่ทำสื่อถูกป่ะ ศาลก็เลยวินิจฉัยว่าเฮ้ยคุณยังสามารถประกอบกิจการได้แม้จะหยุดก็ตามนะครับเพราะว่ายังส่งงบดุลอยู่
อืม
ก็มีความผิดตามกฎหมาย แล้วอย่างในกรณีของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เนี่ยที่รอดเนี่ยเรื่องหุ้นสื่อเพราะว่า เขาไปลงทุนในบริษัทแม่ซึ่งไม่ได้มีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับทำสื่อ แต่บริษัทแม่ดันไปลงทุนหุ้นในบริษัทลูกที่ทำสื่อ คุณชาญชัยจึงรอด นะครับเพื่อนผมเอ่อเคยจดทะเบียนสื่อสิ่งพิมพ์เหมือนกันแล้วไม่ได้ทำมานานมากแล้วนะครับคล้ายๆวีลัคมีเดีย เคยทำหนังสือพิมพ์ตัวผมเองก็เคยทำหนังสือพิมพ์เหมือนกัน นะครับ เคยทำหนังสือพิมพ์ก็ต้องไปจดที่หอสมุดแห่งชาติเหมือนกัน ที่กรมศิลปากร แล้วปรากฏว่าจำได้ว่าลงเลือกตั้งปีหกสองแล้วก็โดนเขาเรียกว่าโดนคล้ายๆกับวีลัคมีเดียเหมือนกัน โดนเหมือนกันโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองยี่สิบปีอ่ะ มีโทษจำคุกด้วย
แล้วทำไม แล้วทำไมรอบนี้ถึงพี่เต้ถึงมองว่าคุณพิธารีบโอนไม่น่ารีบโอน
คือเขาน่าจะมีมุมมองอยู่สองมุมมองอ่ะคือในความเข้าใจของคุณพิธาเขาเข้าใจว่า เขาไม่น่าจะผิดตั้งแต่ปีหกสอง แล้วเขาไม่น่าจะผิด ตอนปีหกหก ทั้งบัญชีสสและบัญชีนายกเพราะเขาเข้าใจว่า บริษัท ไอ ที วี เนี่ยหายไปแล้วในในในมุมของกฎหมายของเขานะเขาเข้าใจว่า ไอ ที วี เนี่ยมันหายไปแล้วแต่ความจริงแล้ว ไอ ที วี ไม่ได้หาย คือ ไอ้ที่เขายึดเนี่ยยึดใบอนุญาตเขายึดใบอนุญาตเขาเรียกว่ายึดเหมือนกับว่าช่องเจ็ดเนี่ยหรือช่องสามมีสัมปทานถูกป่ะ มีสัมปทานกสทช.เขาฟ้องพอเขาฟ้องเสร็จปุ๊บสัมปทานเขาก็ถูกยึด เราจะออกอากาศได้เราต้องไปพึ่งพาอาศัยช่องออกอากาศของคนอื่นเขา ถูกป่ะนั่นหมายทีวีจำกัดมหาชนณปัจจุบันเนี่ยไปออกอากาศได้ไหมออกอากาศได้แต่ต้องไปเช่าช่องสัญญาณแต่ละช่องของเขา แต่การจะไปเช่าช่องสัญญาณหรือประกอบกิจการต่างๆเนี่ยจะต้องมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการในกิจการสื่อได้ด้วยแล้วก็ต้องมีจดทะเบียนที่หอสมุดแห่งชาติซึ่งเขาก็ยังมีรายรับเกี่ยวกับเรื่องสื่ออยู่ เพราะว่าผมเห็นเขาไปรับจ้างผลิตสื่ออยู่หลายที่ด้วยกัน แต่เป็นสื่อเล็กๆแบบไปเช่าช่วงเวลาไปผลิตให้อ่ะไปผลิตให้
หมายถึงที่อื่นใช่ไหมไม่ใช่ไอทีวีนะ
ไปผลิตให้ ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายความว่า
อ่า
อ่ารายได้ของเขาเนี่ยอาจจะรับจ้างทำสื่อสิ่งพิมพ์ หรือสื่อทีวีเนี่ย แต่เป็นคน management แล้วเป็นคนเป็นคนทำวัตถุดิบให้ แล้วไปขายต่อฮะเอาไปออกช่องนู้นช่องนี้ซื้อเวลาออกไง
ก็คืออย่างล่าสุดอะค่ะทางด้านของคุณพิธาเนี่ยเขาก็ออกมาชี้แจงว่าเหตุผลที่ต้องโอนหุ้นออกเนี่ยเพราะว่าป้องกันในอนาคตที่จะมีความพยายามที่จะ
ไม่ไม่คือ
ให้ ITV เนี่ยมันกลับมาเป็นสื่ออีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยประเด็นนี้เรามองยังไงมันมีโอกาสแบบนั้นไหมคะ
คือ คือคือคุณ คือคุณคุณพิธาเนี่ย คือตอนเนี้ ITV อ่ะมันเป็นสื่ออยู่แล้ว เพียงแต่ว่าณปัจจุบัน ITV จำกัดมหาชนยังเป็นสื่อยังรับผลิตสื่อแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของสัมปทานช่อง ถูกป่ะ
อืม
ปกติอ่ะการทำสื่อเนี่ย มันมีสื่อหลายอย่างคือสื่อสิ่งพิมพ์ แล้วก็สื่อทีวีวิทยุโทรทัศน์
สื่อวิทยุโทรทัศน์อ่ะ ค่ะ
เราทำได้ทั้งหมด เพียงแต่ว่าเราไม่มีช่องออก
อืม
เราไม่มีช่องออก
ก็คือมองว่าเขาจะสามารถตีความ
ไอ้ที่เขา
ตีความ ITV ว่ายังเป็นสื่ออยู่
คือ ITV ยังเป็นสื่ออยู่แต่ยังไม่มีช่องออก
อืม อืม
ไม่มีช่องออกสมัยก่อนมันไม่มี YouTube ไม่มี Facebook จำได้ไหมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วถูกป่ะ
ค่ะ มันมีแต่ช่องทีวี
จะต้องมีทีวีออกถูกป่ะ
อ่า
เอ่อแต่เผอิญว่าตอนนั้นน่ะเขาถูกฟ้องไปแล้วถูกยึดถูกป่ะ ช่องเนี่ยเวลามันหายไปถูกป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ไอตัวบริษัทเนี่ยยังอยู่ ตัวบริษัทยังอยู่ ถูกถอดออกจากตลาดหลักทรัพย์เนื่องจากว่ามีมีรายรับไม่พอถูกป่ะ
ค่ะ
อ่าเมื่อถูกออกถูกออกจากตลาดหลักทรัพย์ แต่ไอตัวบริษัทยังคงอยู่ ตัวบริษัทยังคงอยู่ยังทำเล็กๆน้อยๆทำนู่นทำนี่ได้ ยังประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสื่อได้
อืม
เพียงแต่ว่าไม่ใช่ธุรกิจใหญ่ รับจ้างผลิตแต่ไม่มีช่องออก
ก็คือมองว่ามองว่ายังสามารถทำได้อยู่
คือยังสามารถทำได้ทุกอย่างหมด
ก็เลยกลายเป็น ก็เลยยังคงกลายเป็นสื่ออยู่
ปัจจุบันปัจจุบันบริษัท ITV จำกัดมหาชนเป็นสื่อ
อืม
เออเป็นสื่อเพียงแต่ว่าไม่ได้มีช่องสัมปทานเหมือนสมัยก่อนไงตอนนี้ถูกยึดไปเป็นของไทย
แล้ว
พี บี เอส ไปแล้วถูกป่ะช่องเนี้ย ถูกป่ะเป็นเป็นสื่อสาธารณะไป
แล้ว ส่วนตัวพี่เต้มองว่าในประเด็นนี้คุณพิธาควรที่จะทำยังไง
คือคุณพิธาไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรเพราะว่า คือณปัจจุบันคุณพิธาต้องไปสู้ประเด็นเรื่องว่าตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก ต้องไปสู้ประเด็นนั้น คือเอาง่ายๆเนี่ย ITV เนี่ยเป็นสื่อ ในใบรับรองรายงานการประชุมก็บอกเป็นสื่อปีที่แล้วก็ยังรับจ้างไทย พี เอส ผลิตอยู่เลย ยังมีลองไปดูคู่สัญญารายรับของของ ITV มีมีรับจ้างผลิตสื่อด้วย ไปดูรายรับไปดูรายรับของ ไอทีวี
อันนี้มีข้อมูลใช่ไหมอันนี้มีข้อมูลใช่ไหม
มีข้อให้ไปดูข้อมูลอ่ะให้ไปให้ไปดูในใบจดทะเบียนธุรกิจแล้วก็ไปดูการเสียภาษี ว่าเขามีรายรับมาจากไหน ไปดูว่าเขามีรายรับมาจากไหน
แต่คุณ แต่วันนี้คุณพิธาก็มีการโพสต์รายละเอียดแบบยิบในหน้าเพจของตัวเอง ชี้แจงรายรับรายจ่ายต่าง
โพสต์ว่าไง ของของ ITV ใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
ของ ITV ใช่ไหม คือจำไว้จำอ่าคุณอ้อจำไว้นะวีลักษณ์มีเดีย เลิกกิจการไปแล้วหลายปี แต่ยังส่งงบดุลอยู่ มันยังยังไม่ได้ประกาศราชกิจจานุเบกษาว่าเลิกอ่ะคุณอ้อพอเข้าใจปะ
อืม อ่ะค่ะ
ถ้าบริษัทเนี้ย มันยังส่งงบดุลอยู่มันยังจดทะเบียนว่าเป็นเอ่อเป็นสื่ออยู่เนี่ยยังสามารถประกอบกิจการสื่อได้
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญเขาจะวินิจฉัยว่าประกอบกิจการได้พร้อมที่จะประกอบกิจการสื่อได้
อืม
เขาจะวินิจฉัยแค่
เคสสองอ่ะ อ่ะ
ตัวตัวตามตัวอักษร
ค่ะ
แต่สมมุติถ้าในกรณีที่จะรอดได้บริษัทนั้นต้องยกเลิกจดทะเบียนที่หอสมุดแห่งชาติ
อืม
ต้องยกเลิกวัตถุประสงค์อยู่ในบริคณห์สนธิวัตถุประสงค์เพิ่มเติม
คือพี่เต้กำลังจะบอกว่า
หรือไม่บริษัทดังกล่าว
พี่เต้กำลังจะบอกว่าไอทีวีก็เหมือน
หรือไม่บริษัทดังกล่าวต้องยกเลิกต้องยกเลิกบริษัทไปแล้วโดยประกาศราชกิจจานุเบกษาว่าเลิก ถึงจะรอด
ก็คือมองว่าตอนนี้ ITV ก็คือเหมือนกับวีลักษณ์มีเดีย ไม่ต่างกัน
ไม่ไม่ไม่ได้แตกต่างกันเพียงแต่ว่าวีลักษณ์มีเดียเขาหยุดกิจการเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้ทำสื่อสิ่งพิมพ์แต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้ยกเลิก เขาไม่ได้ยกเลิก เขาเลยโดนเหมือนบริษัทเพื่อนผมอ่ะ ไม่ได้ยกเลิกก็โดนแต่ไม่ได้ทำ เคยทำแต่ทำมานานแล้ว
แล้ว แล้วการที่พี่เต้บอกว่าคุณพิธาไม่ควรจะไม่ต้องทำอะไรเลยอันนี้มันจะเป็นผลดีผลเสียยังไงบ้าง
เพราะว่าคือคุณพิธามองข้อกฎหมายไม่รอบคอบอ่ะเขามามองตอนปลายอ่ะเขาไม่ได้มองตอนต้น ถ้าเขามองตอนต้นว่าเขาถือตั้งแต่ปีหกสองจนถึงปีหกหกที่สมัครแล้วมันจบไปแล้ว มันก็เหมือนเราไปปล้นธนาคารน่ะคุณอ้อเหมือนเราไปปล้นธนาคารแล้วเราเอาเงินที่ปล้นมาคืนตำรวจอ่ะ เราปล้นเสร็จไปแล้ว ความผิดมันสำเร็จตั้งแต่วันที่สมัครแล้ว
งั้นหมายถึงว่าถ้าเป็นในลักษณะนี้ก็คือ ผิดในเรื่องของระเบียบ ผิดในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรกฎหมายเลือกตั้ง
กฎหมายรัฐธรรมนูญ
หรือเปล่า
เก้าสิบแปด
อ่าอ่า
วงเล็บสาม ในพรป ในพรปสส ในพรปสสในรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสามและในข้อบังคับของพรรคก้าวไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพิธามีมุมมีมุมสู้อยู่มุมเดียวเท่านั้น
งั้นแบบนี้ คือ
จะต้องบอกว่าหุ้น สี่หมื่นสองพัน หุ้นนี้ไม่ใช่ของคุณพิธา ต้องบอกว่าคุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดกโดยที่หุ้นนี้ไม่ใช่ของตัวเอง
อืม
อ่าเหมือนกับคุณอ้อ คุณอ้อเป็นเจ้าของบริษัทหนึ่งเป็นเป็นผู้บริหารบริษัทหนึ่งแล้วบริษัทเนี้ยมีผู้ถือหุ้นสามคน
ค่ะ
คนละสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน A ใน B ใน C แล้วคุณอ้อเป็นกรรมการผู้จัดการ นะครับแล้วคุณอ้อไปซื้อ หุ้น ITV ถูกป่ะ ซื้อหุ้น ITV สี่หมื่นสองพัน หุ้น แล้วในใบหุ้นมันจะเขียนว่า เป็นบริษัทอ้อจำกัดมหาชนถูกป่ะ เอ่อแล้วก็มีผู้ถือหุ้นอยู่สามคน A B C แต่คุณอ้อเป็นกรรมการผู้จัดการแต่คุณอ้อไม่ใช่เจ้าของ
อืม
แล้วมีหุ้นอยู่ สี่หมื่นสองพัน หุ้นไอ้อย่างเงี้ยคุณพิธารอด
แต่แต่หลาย
แต่ประเด็นมันไม่ใช่อย่างนั้น ในใบถือพี่ผู้ถือหุ้นเนี่ยของคุณพิธามันไม่ได้เขียนว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้จัดการมรดกของหนึ่งสองสามมันไม่ได้เขียนไว้อย่างนั้น มันเขียนว่าหุ้นนี้เป็นของคุณพิธา
อืม คือหลายคนเขาก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจบ มันจบแล้วคุณพิธาจะต้องเป็นผู้จัดการมรดกจริงๆณวันนั้นก่อนที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้ถือหุ้นเต็มๆถูกป่ะ
อืม
แต่ณปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงมาเป็นผู้ถือหุ้นเต็มๆไปแล้วไงมันไม่รู้จะหาทางออกยังไงไง คือสมมติถ้าคุณพิธาเป็นกรรมการผู้จัดการแล้วในบริษัทมีผู้ถือหุ้นสามคนแล้วมาซื้อหุ้นในบริษัท ITV อย่างเงี้ยคุณพิธารอด
คือหลายคนเขาก็ เขาก็ยังมองว่าการถือหุ้นของคุณพิธานั้นถือในปริมาณที่น้อยถือในจำนวนที่น้อย
คือการที่คุณพิธาจะรอดนั้นน่ะคือศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยไปแล้วว่าหนึ่งหุ้นก็ไม่ได้ถูกป่ะ แต่กรณีของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ในบริษัทแม่ที่เขาไปลงทุนเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ มันไม่ได้จดทะเบียน วัตถุประสงค์ หรือมันไม่ได้ทำสื่อไงแต่ทั้งบริษัทดัน บริทั้งบริษัทเนี่ยเอาเงินไปลงทุนในบริษัทลูก ในปริมาณที่น้อย พอเข้าใจยัง คือคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์เขาสู้ในมุมว่าบริษัทแม่ไม่ได้ทำสื่อเขาลงทุนในบริษัทแม่แล้วบริษัทแม่มันไปลงทุนในบริษัทลูกซึ่งเขาไม่รู้
โอ้ อืม
ถูกป่ะ
งั้นหมายถึงว่าข้อต่อสู้ข้อต่อสู้ของ
อ่าติต่าง ติต่างอ่าติต่าง ติต่างผมไปลงทุนในบริษัทอ่า ซี พี แต่ ซี พี ไปลงทุนในบริษัททูอย่างเงี้ย ทูทำสื่อใช่ไหม
ค่ะ อืม
แต่ในปริมาณที่มันน้อยไงถูกป่ะ
อืม ก็คือข้อต่อสู้ของคุณพิธาตอนนี้ในมุมของพี่เต้ก็คือมองว่าต้องสู้ว่าเป็นผู้จัดการมรดก
อ่า มุมของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะสู้ได้และรอดได้ต้องสู้ในมุมว่าเป็นผู้จัดการมรดกเท่านั้น ไปไปสู้ในมุมที่ว่าไม่ได้เป็นสื่อไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นสื่อมาตลอด
อืม
มันสู้ไม่ได้ถ้ามุมนี้สู้ภัยแพ้เลย เรื่องนี้ไม่มีใครแกล้งคุณพิธาเรื่องนี้ไม่มีใครแกล้งคุณพิธา
แล้วแล้ว แล้วแล้วถ้า
มันเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้กฎหมาย
ค่ะแล้วถ้าสู้ว่าเป็นผู้จัดการมรดกอันนี้หมายถึงว่าคุณพิธาก็ยังคือยังคงมีโอกาสที่จะเป็นแคนดิเดตนายก ไม่ค่ะคุณสมบัติ
ก็ถ้า ถ้าสู้ในมุมเป็นผู้จัดการมรดกเป็นสสปีหกสองก็ได้ปีหกหกก็ได้แล้วก็เป็นนายกเป็นแคนดิเดตนายกก็ได้
อืม
แต่หมายความว่าการสู้เป็นผู้จัดการมรดกจะต้องมีเอกสารราชการนะว่าคุณเป็นผู้จัดการมรดกจริงๆ ถ้ามีเอกสารที่ศาลว่าคุณเป็น โดยที่มรดกนั้นนะคุณเป็นผู้ครอบครองเหมือนกรรมการผู้จัดการน่ะยังไม่ได้แบ่งมรดก เป็นผู้จัดการเฉยๆนะแต่คนที่จะรับมรดกอ่ะ มีใครบ้างแต่ถ้ามีคุณด้วยเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาถูกป่ะ
แต่ตอนนี้มีการโอนไปแล้ว
อ๋อไอ้นี้มันโอนหลังจากที่มันความผิดสำเร็จไปแล้วอ่ะมันไม่มีประโยชน์หรอก มันโอนไปแล้วมันโอนหลังจากที่ มันเหมือนว่าเราไปปล้นทรัพย์เข้ามาแล้วเอาทรัพย์มาคืนเนี่ยคล้ายๆกัน ไม่มีประโยชน์ อันนี้ก็คุณพิธาคงไปเชื่อฝ่ายกฎหมายอ่ะถ้าฝ่ายกฎหมายในนั้นก็น่าจะมีไพศาลพืชมงคลมาหนึ่งคนน่ะ <laughs> ไปแนะนำให้เขาเข้าลกเข้าโพงอีกอะ <laughs>
โอเค
คือคุณพิธาอย่าสู้ว่ามันไม่เป็นสื่อ
อืม
ต้องสู้ว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้จัดการมรดก ถ้าเป็นผู้จัดการมรดกจะรอด แต่ต้องมีเอกสารราชการยืนยันนะว่าแต่ละ step แต่ละปีเนี่ยคุณเป็นผู้จัดการมรดก แต่มันจะหนีไม่ออกตรงที่ว่าใบผู้ถือหุ้นในบริษัท
อืม
ไอ ที วี มันเป็นชื่อคุณคนเดียว มันไม่ได้วงเล็บไว้ว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้จัดการมรดก ของนายนี้ที่เป็นพ่อถูกป่ะ มันเหมือนว่าตอนนี้มันแบ่งมรดกเรียบร้อยแล้วแล้วคุณพิธารับมาคนเดียวไอ้หุ้นสี่สี่หมื่นสองพันหุ้นน่ะ รับมาคนเดียว
คืออย่างอย่างอย่างคุณพิธาเองเขาก็อ่าโพสต์แล้วเขาบอกว่า มีความตัวเองเนี่ยมีความมั่นใจว่าก่อนที่จะดำเนินการโอนหุ้น ไอ ที วี นั้นบริษัท ไอ ที วี ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อมวลชนใด
คือคุณพิธาเข้าใจผิดว่าการยึดใบอนุญาตของของ ไอ ที วี อ่ะคือทำให้บริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนดำเนินกิจการเกี่ยวกับเรื่องสื่อไม่ได้เขาแค่ยึดช่องยึดยึดเขาเรียกว่าอะไรปกติอ่ะสื่อมวลชนมันก็จะมีสื่อสิ่งพิมพ์ถูกป่ะ เอ่อเป็นผู้ผลิตผู้พิมพ์โฆษณาถูกป่ะ หลังจากนั้นถ้ามีช่องทีวีออกก็ต้องไปซื้อช่องเขาเรียกไปเช่าช่องสัญญาณหรือเรียกว่าสัมปทานถูกป่ะ
ๆอืม
แต่ ไอ ที วี มันโดนมันโดนอะไรอ่ะปลัดสำนักนายกฟ้องถูกป่ะ ฟ้องยึดพอยึดเสร็จปุ๊บเขาเอาไปทำไทย พี บี เอส ถูกป่ะ
กรมประชาสัมพันธ์
เขาไปทำไทยไทย พี บี เอส หลังจากนั้นไอ้ ไอ ที วี เนี่ยมันไม่มีช่องออก แต่ ITV ยังสามารถออกช่อง YouTube ได้ ออก Facebook ได้
ไปทำอย่างอื่นได้
เออไปทำสื่อสิ่งพิมพ์รับจ้างทำหนังสือพิมพ์ได้
แต่เขาก็ไม่ได้ทำแต่เขาก็ไม่ได้ทำ
ทำทุกอย่างได้หมดอ่ะ เออจะทำหรือจะทำหรือไม่ได้ทำต้องไปดูรายรับเขาว่ามาจากไหนในย้อนหลัง สิบห้าปี
อืม
ต้องไปดูว่ารายรับเขาเอามาจากไหน ต้องไปดูก่อนว่ารายรับเขามาจากไหนแต่ประเด็นศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัยเรื่องที่รายรับ ประกอบกิจการสื่อได้ เพราะว่ายังไม่ได้ยกเลิกกิจการ ยังไม่ได้ยกเลิก คำว่ายกเลิกหมายความว่าประกาศราชกิจจานุเบกษาว่ายกเลิกกิจการ
อันนั้นถือว่าไม่ประกอบกิจการเลย
ต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเคสวีลักษณ์มีเดียหรือเคสเพื่อนผมสองสามคนเนี่ย มันก็ไปมันก็คล้ายๆกับคุณธนาธรทั้งหมดอ่ะ ดันไปอะไรนะดันไปเป็นกรรมการดันไปเป็นผู้ถือหุ้น ในบริษัทที่เขา เขาไม่ได้ทำแล้วแต่เขาพร้อมทำได้แต่ก็ยังส่งงบดุลอยู่
แต่เรื่องพอพูดถึงเรื่องเรื่องเงื่อนเวลาเขาบอกว่าเป็นการโอนเป็นการโอนเป็นการจัดการโอนโอนหุ้น มรดกตัวเนี้ยหลังวันที่สี่เมษาอันนี้จะมีผลอะไรไหม
คือมันมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าเวลาเขานับเขานับวันสมัคร เขานับวันสมัคร ไม่มีประโยชน์
อืม
ไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่ามันเพิ่งขายหุ้นไปเมื่อไม่กี่วันเองโอนหุ้นเมื่อไม่ไม่ไม่กี่วันเอง
แต่วันสมัครยังเป็นต้องไปสู้ว่าวันสมตั้งแต่วันที่สมัครเนี่ยยังเป็นผู้จัดการมรดก
คือคุณพิธาไปอย่าไปอย่าไปสู้ว่าเราโอนไปแล้วมันไม่มันสู้ไม่ได้ประเด็นเนี้ยมันมันสู้ไม่ได้มันสู้ไม่ได้
อ่ะ
มันต้องสู้ว่าประเด็นว่าเราเป็นผู้จัดการมรดกจริงไหม
อืม ซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าเป็นเป็นเป็นผู้จัดการมรดก
ก็ต้องขอต้องขอดูเอกสารเอกสารผู้จัดการมรดก ว่าหลังจากโดยปกติแล้วเนี่ยมันต้องจัดการให้เสร็จภายในปีสองปีหลังจากที่เจ้าทรัพย์ ตายถูกป่ะ
ค่ะ
เอ่อหลังจากที่เจ้าทรัพย์ตายเนี่ยอย่างเช่นเจ้าทรัพย์ตายเนี่ยเขาก็จะต้องแบ่งแยกโฉนดกันใช่ป่ะ
อืม
โฉนดที่ดินก็ต้องแบ่งกันลูกกี่คนกี่คนกี่คนถูกป่ะ
เขาอาจจะมีทรัพย์เยอะแต่โดยที่ไม่
อ่าหุ้นก็
ไม่ได้นึกถึงตัวนี้หรือเปล่า
พี่ว่าเขาลืมมากกว่า
อืม
แบ่งกันเรียบร้อยแล้วแล้วเขาลืมมากกว่าแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว เพราะสมมติถ้ายังไม่แบ่งเนี่ยเหมือนโฉนดที่ดินเนี่ย เห็นหลังโฉนดป่ะโฉนดที่ดินเนี่ยมันยังเป็นชื่อของของของคนเดิมอย่างเช่นเป็นพ่อพ่อเพิ่งตายไปใช่ป่ะ
ผู้จัดการมรดกอ่า ค่ะ
อ่าพ่อเพิ่งตายไปก็เป็นของคนนี้ใช่ป่ะแต่ทายาทโดยธรรมมีสามคนถูกป่ะ
อืม
เขาจะเขียนใส่วงเล็บไว้
ค่ะ
กรณีที่ยังไม่ได้แบ่งแยกโฉนดถูกป่ะ
อือฮึ อันนี้ก็เหมือนกัน
กรณีที่ไม่แบ่ง อันนี้อย่างอย่างเช่นพ่อตายมีลูกสามคน เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนโฉนดเนี่ยจากพ่อมาเป็นลูกเนี่ยโดยที่ยังไม่แบ่งโฉนดมันจะเป็นกรรมสิทธิ์รวมถูกป่ะ มันก็จะเป็นกรรมสิทธิ์รวมคล้ายๆกับหุ้น
อืม
คล้ายๆกับหุ้น คล้ายๆกับหุ้นสมมติมีลูกสามคนพ่อพิธาตายไปไอ้กรรมสิทธิ์หุ้นเนี้ย มันก็ถือว่าเป็นมรดกถูกป่ะ ถือว่าเป็นมรดกมันก็แบ่งกันสามคน สมมติถ้าแบ่งสัดส่วนเท่าๆกันก็ต้องเป็นประมาณคนละพันสี่ร้อยหุ้นถูกป่ะ ไอ้หมื่นสี่พันหุ้น
หมื่นค่ะ
หมื่นสี่พันหุ้นสามคนเนี่ยถ้ามีลูกสามคน
อืม
อ่าหมื่นสี่พันหุ้นถูกป่ะ แต่เหตุไฉนทำไมคุณพิธาได้คนเดียว หรือคุณพิธาไม่แบ่งพี่แบ่งน้องเลย หรือพี่น้องไม่ได้สนใจก็เลยเอามาเป็นของตัวเองคนเดียวไปเลย
ไม่นะอันอัน ประเด็นนี้ไม่รู้แต่ว่า แกจะยืนยันมาโดยตลอดว่าแกเป็นเป็นเจ้าเป็นผู้จัดการ
มันต้องมีเอกสารมันมันมี มันมีมันมีเอกสารราชการอยู่มันมีเอกสารราชการอยู่มันมีเอกสารราชการอยู่
อืม ไปยันกันที่หลักเอกสาร
เออนั่นแหละถ้าเอกสารราชการว่าคุณยังแล้วคุณ ปกติอ่ะเขาบังคับให้ดำเนินการให้เสร็จให้แล้วเสร็จภายในไม่กี่วันนะหลังจากคนตายแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นโฉนดเอ่ยที่ดินรถยนต์รถยนต์อะไรเอ่ยหุ้นเอ่ยมันต้องจัดการให้เสร็จภายในไม่กี่วันนะหลังจากผู้ตายไปแล้วอ่ะ